ก็สวัสดีครับอีกแล้วนะเจอกันอีกแล้ว นี่เพื่อนๆขอมานะดับปาล์มยังไงนะอ๋อเดี๋ยวก็ดูไว้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ดับปาล์มไม่เป็นนะบนรถปิกอัพนะผมก็ดับไม่เป็นเหมือนกันนะ ก็ดูเอาในคลิปนะ ว่าเขาดับยังไงนะ เดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับ ดูนะเป็นแนวทางนะ ไปดูด้านหน้า นะครับเราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะ สำหรับใครที่ดับไม่เป็นนะครับนี่
อยู่
ฮะ
อ๋อ เดี๋ยวอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่ตอนอยู่คนเดียวเรียบร้อย นกไปแมวแย่เลย
ก็ดูเอานะครับผมจะไม่บรรยายมากนะเพราะผมก็ดับไม่เป็นเหมือนกันนะ
เอาแต่เรียกไปนะพี่ว่า
อย่าเน้นดิ
ไปนะ
เดียวดับไป
อย่าต้องย้ำ
ไม่ต้องว่า
ตอกย้ำ
ย้ำมันนี่ดีกว่า
ให้ฉันต้องเจ็บ เราได้สูญเสียไปแล้ว1ป๋องนะครับวันนี้ น้องเที่ยวได้ครับลังวัดนักวันนี้ครับผมลังวัดเขาเอากรงไปข้างใกล้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับกรงรถไทยครับผม
รักออกเลยหรอจ๊ะ
นั่นแหละ
นะครับดูไว้เป็นแนวทางนะเราจะเอาสัก3 ตันนะครับ
เห็นว่าการจะเอาวีโวต่อเนี่ยมันกินได้ก่อน
แหมแล้ววันนั้นเอาไปใส่ปุ๋ยกันดั้มไม่ใช่ติด โคตรเมื่อยเลย เมื่อยจริงๆนะ
ไม่แกแต่มันติดนั่นเวลาเราหยอกลายจอหยอกลายมันพัดตรงนั้นแต่ถ้าเราวิ่งมือไม่จะลื้อครับลื้อ
พูดหรอ เราวิ่งล้อทำไมรู้
ผมจะไปถ่ายบนรถดีกว่านะเอาครับลงทุนขึ้นมาบนรถเลยนะเนี่ย
นู่นไปเลย
ให้เพื่อนๆได้รับชมนะว่าเขาดับกันยังไงนะปาล์มนี่
แต่ว่างปีอ่ะมี
ดูนะใครดับไม่เป็นดูได้นะ
แบบนี้ 31 ปีไม่เบิกหน้าทีผลโรงเรียน600 ต้น
ตอนแยกกันเลยตอนนี้
แบบนั่นเลยตาต้นแบบนั้น
ตัดเลยคือว่าตัดได้เร็วพอนะ
11 ปีเนาะ
แต่ว่าไม่ก็ไม่ตัดก่อน
ก็ไม่ตัดนั่นแหละ ผล
แต่ไม่
ใกล้ตึงไงทำแก้วตาหน้าโรย อย่างทิ้งเลยนะ
แต่มาโรงเรียนเลยนี่รอ
เอาแต่หน้าเรา เหนือตาบ้านดอกแก้ว น้องเอ้พวกนี้ทำลูกเคยหนาเชื่อน
กลับมาเยอะ
ครับทำ
เร็วเขาจุ่มเขาก็บอกเองนะ เดี๋ยว
มันถือไม่แล้วมันมีของบ้านนู่น
เราที่หกโลกันนะ หกโล หกโลหรือกระบะ
กับบ้า
ถึงว่าหกโล
เดี๋ยวนี้สั่งกันนั่นมาส่งมือหน้าแต่ว่าจบดำได้ ครับ โลกประชุมไม่ใช่นิดกันแต่โลกประชุม เดิน
ผสมไม่ได้เครื่องด้วย
พวกไอ้นี่
กระบะกระบะ
กระบะครับ น้องเจ้าใจกันนั่น น้องชายมีเล่มปลอม ก็โทรมาน้องชายคนนึงโทรมานะดิ เอาไม้รถวันน้องชายมันยังไม่ให้คำตอบมื่น รถเหลืองนกว่ะ อีซูซูตีป้าของเหลืองของเบอร์ ซี่ตกแต่กลางตู้
เนี่ยก็จะดูด้วยสายตานะครับก็
ครับ
รถติดอะ
ด้านหลังด้านบนนะสีลายนะ
ไม่ติดแต่เครื่องไม่สตาร์ทไม่ติดเครื่องนกนะ
เราก็นั่งที่ร้อนกันเลยทีเดียวเชียว
แต่กระบะ ตัว
มันว่าเครื่องนกมันบอกว่านั้นเราย้ายไปเอามาแล้วมื่นมาถึงใต้หน้าบันเครื่องอยู่ของเคถึงไหนถึงไหน ใต้แต่หน้าบันเครื่องออก
กี่บาทนะหมื่น
มื่นนี่นะมีแรงปลอม
แอร์ได้เอ
อย่า มี
ก็เอาปลายแหลมตะลายออกนะ
ของเบอร์ต่อแม็กกัน
ดูจากสายตาแล้ว
แต่ซี่มันตกอยู่กลางประตูตรงนี้
คนดับก็คง ไม่บรรยายนะเพราะว่าเขาบรรยายไม่ค่อยเก่ง
แต่ก็ขาดเลยไอ้ย
ไอ้พออาปากไม่เอา
หอบครับหอบ
ไอ้เบา
ไม่ถูกแล้วที่ไม่รู้กัน
ไม่ทันเลยตอนแรกมันว่าอะไร
เอาเหลี่ยมครับเอาที่มันเหลี่ยมจุบๆเนี่ยครับ
ก็โตไปหาบ่าวใจก็เลยไอ้
เดี๋ยวจุบๆไป
พี่เดี๋ยวไอ้ไม่รู้บ่าวใจเอาไม้บอกแต่ถ้าบ่าวใจไม่เอาพี่เดี๋ยว
เอาออกนะครับ
แล้วก็ทีนี้พอ
แล้วก็ ไล่ระดับนะ
ก็มันโตมาบอกว่าบ่าวใจเมาแล้ว
ตอนนี้ตากล้องเจ็บขี้แล้ว
เจ็บที่
นั่นแหละจออยู่หลังลำไยเวลาป้าไป
เอากำครับกำ
ตอนนี้ 40,000 50,000เลยมัน
ไม่มีแรง
นี่ก็คือตากล้องอั้นบอกแล้วนะตั้งแต่
ปลด 50,000
Ranger บรรทุกปาล์มแล้วนะนี่
หลังรอบนั้นไง
ครับ
ตัวแบบนี้
เราแต่ว่าเดียวว่า50,000นะ
เฮ้ย ลำมาหมื่นหนึ่งกำไรเลย
แต่ว่า
อ๋อสีผ้ากันนั่นเป็นแค่ที่บ้า
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นครับ
ใจเย็นครับตากล้องนั่งอยู่ครับ
บ้าต้อง
ปากหายผีเลย
อยู่ใน
ธุรกิจพันกว่าแล้ว
ครับนี่เพิ่งไปเอามาแต่ว่า
อาจารย์บ้านเราเลย ปากหายผี
ก็
อยากหายผี
50,000เลยนะ
ยักหายเลยแหละ
อยากหาย
ตากล้องยักหายพลัดลงหน้าโรงรถเลยเลยนี่
ของเขาลื่นๆของเราราด
นี่ครับดู ราดรีดนะ
รีด
นี่ครับไล่นะไล่เนี่ยจากนี้นะ ไปนู่นเลยนะ
เสียงอะไรเนี่ย
ไล่ข้างนะไล่ข้าง สำหรับใครที่ดับไม่เป็นนะดูได้นะครับงานรีอีกแล้วครับ คร่าวๆนะจะประมาณนี้แล้วกันลงดีกว่านะครับ ตอนนี้คนแทงเริ่มไม่พอใจแล้ว
ใช่กับม่อนทองเลยหลายที่หนองเบ้าเอา ลูกที่หนองเบ้าเอานู่นอยู่นู่นเลย
นะเดี๋ยวลงข้างล่างดีกว่าไม่ค่อยไว้ใจคนยกนะ <laughs> น้ำดินแทง นะครับไล่ข้างไล่ข้าง สูตรไล่ข้าง เอา ลงเอง
น้องเจ้าเทบนนู้นแจงโซปอก็เลยไหม
ไอ้ปีปาย่า
ครับ
ดอนไอ้
แกก็หลงยุ่งอ่ะ
ดอน ต้องไหนที่มีบ้านนะ
เออ
ปลาย่างนี้
นั่นมีโซปอก็ไหม
เป็นชะโนดแต่ไม่มันกับ
จริงว่า
เจโน่เลย
คนจูงปลาย่าง
พ่อหลงยุ่ง
ปลาย่างบานาด้า
อ่า
เป็น สนุกเลยมั้งสนุกไอ้โตหนอนโตท่ามเนาะ ต้องถามแม่นะหนอนโตท่าม
เออใครจำได้นะ
ได้ซื้อ
ว่า ถ้าแม่นึกว่าไม่ได้ทำไรดีนึกว่าอย่างเป็นเตนั่น
ไม่มันมีน่าจะมีนั่นเลย
นี่ครับเมื่อไล่ข้างแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะนี่ด้านขวานะครับ
โอ้ยได้กันหลาย
ตอนนี้ก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะ มันจะสูงๆนะครับถ่ายอาจจะไม่ถนัดนะ ด้านหน้าก็ชั้นที่2แล้วเหมือนกัน น่าจะหมดเลยนะรีโวนะ คร่าวๆนะจะประมาณนี้แล้วกันนะแต่กล้องโคตรเข็ดมือเลยก็ไล่รอบไปเลยนะแล้วก็ค่อยๆดับไปเรื่อยๆนะ อัดให้เต็มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นชั้น2ชั้น3ก็ว่าไปนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นการดับปาล์มคร่าวๆนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วเข็ดมือมันสูงซะเหลือเกินนะเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะ